อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาดู Civic เอฟ ดี นะครับ นี่ครับ Civic เอฟ ดี ปี สองพันหก นะครับ ดูเอาเลยครับ สวยไม่สวยดูเอาเองนะ นี่ นี่ครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ ตัว S ปี สองพันหก นี่ครับ ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้นะครับ ภายในสภาพใหม่นะครับ เจ้าของใช้รักษาดีนะครับ ดูครับปุ่มเปิดไม่มีลอกเลย ไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ ไม่เคยแก๊สเลย เครื่องเงียบ นี่ครับ ภายในสวย ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมอะไรคันนี้ ไม่ต้องทำอะไร ช่วงล่างดี ไม่มีเสียงดัง เครื่องเงียบๆนะครับดู ภาพยังสวยอยู่นะครับ เปิดท้ายให้ดูครับ เมื่อกี้ร้อนมือ นี่ครับ ท้ายสวยๆนะครับ แม่แรงอยู่หมดนะครับ ยางอะไหล่ครบนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยครับ ขายไม่แพงคันนี้แสนกว่าบาท